J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะก็มาพบกันกับคุณแนทค่ะในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ สำหรับในครั้งที่แล้วนะคะเด็กๆก็ได้เรียนกับคุณครูแพมกันไปแล้วเนาะในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะของหัวข้อภูมิศาสตร์ของเรานั่นก็คือในเรื่องอ่าเครื่องมือทางภูมิศาสตร์นั่นเองค่ะเด็กๆแต่สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาขึ้นกันในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นั่นก็คือเรื่อง สิ่งแวดล้อมนะคะระหว่างบ้านและโรงเรียนนั่นเองค่ะเด็กๆเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วนะคะให้เด็กๆหยิบหนังสือเรียนนะคะวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมขึ้นมาได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะให้เด็กเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้าเก้าสิบเลยค่ะ สำหรับในหน้าเก้าสิบของเรานะคะก็จะเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะสิ่งแวดล้อมระหว่างบ้านกับโรงเรียนนั่นเองค่ะเด็กๆซึ่งผังสาระการเรียนรู้นะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนี้นะคะเราก็จะเรียนทั้งหมดสองหัวข้อใหญ่นั่นเองค่ะเด็กๆซึ่งหัวข้อใหญ่หัวข้อแรกนะคะนั่นก็คือเรื่องสิ่งแวดล้อมนะคะเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันค่ะเด็กๆว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยมีทั้งหมดสองประเภทนะคะนั่นก็คือสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติแล้วก็สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันนะคะส่วนหัวข้อที่สองนะคะที่เราจะเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนี้นะคะนั่นก็คือเรื่องความสำคัญนะคะของสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองค่ะเด็กๆถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะดูที่หน้าเก้าสิบเอ็ดได้เลยค่ะ อ่าซึ่งในหน้าเก้าสิบเอ็ดนะคะเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้นะคะในหัวข้อข้อหนึ่งใหญ่กันก่อนนะคะนั่นก็คือเรื่องสิ่งแวดล้อมนั่นเองค่ะเด็กๆเขาบอกว่าในชีวิตประจำวันของเรานะคะระหว่างการเดินทางจากบ้านมาที่โรงเรียนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นในตอนเช้านะคะหรือว่าตอนเย็นการเดินทางนะคะจากโรงเรียนกลับบ้านในตอนเย็นเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามีสิ่งต่างๆมากมายเลยนะคะเช่นแสงสว่างจากดวงอาทิตย์นะคะท้องฟ้าเมฆต้นไม้รถยนต์นะคะหรือว่าแม้กระทั่งถนนนะคะ อ่ะรวมไปถึงผู้คนนะคะที่กำลังเดินทางกันอยู่เนี่ยนะคะก็ทำให้เราเห็นอะไรลูกเห็นสภาพแวดล้อมใช่ไหมคะรอบข้างของเราที่เราพบเจอกันในชีวิตประจำวันเลยนะคะ อันนี้นะคะเขาก็เรียกว่าเป็นสิ่งแวดล้อมนะลูกนะ สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเรานะคะ สิ่งของต่างๆนะคะ สถ- สถานที่ต่างๆเนี่ยล้วนเป็นสิ่งแวดล้อมหมดเลยนะลูกนะ เช่นในโรงเรียนของเรานะคะ มีตึกนะคะ มีอาคารเรียนนะคะ เช่นเราเดินผ่านอาคารที่มีตึกสูงนะลูกนะ แบบนี้นะคะ เขาก็เรียกว่าสิ่งแวดล้อมนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เราพบเจอเนี่ยเป็นสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานั่นเองนะคะ เราถึงเรียกสิ่งนี้ว่าสิ่งแวดล้อมนั่นเองค่ะเด็กๆ ซึ่งสิ่งแวดล้อมนะคะ คุณแม่บอกเด็กๆไปแล้วนะคะว่าแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ ซึ่งประเภทแรกเนี่ยก็จะได้แก่สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติค่ะ อ่า และประเภทที่สองนะคะ ก็จะเป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อมาค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ สิ่งแวดล้อมประเภทแรกกันก่อนนะคะ นั่นก็คือสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาตินั่นเองนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันนะคะ ว่าสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติเนี่ยเป็นยังไงนะคะ แล้วก็หมายถึงอะไรเนาะ สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาตินะคะ ก็จะหมายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ สามารถจำแนกออกเป็นสิ่งมีชีวิต และก็เป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตค่ะเด็กๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ในกรอบสี่เหลี่ยมแรกกันก่อนเนาะ นั่นก็คือสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติที่เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ เขาบอกว่าสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติที่เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ เด็กๆจะเป็นสิ่งที่อาจเจริญเติบโตได้นะคะ สามารถกินอาหารและก็น้ำได้ คุณแอดยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะ เช่นมนุษย์เรานั่นเองนะคะ มนุษย์เราเนี่ยเป็นสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาตินะคะ แล้วก็เป็นสิ่งแวดล้อมที่มีชีวิตด้วยนะคะ มนุษย์เราเนี่ยต้องทานอาหารนะคะ ดื่มน้ำเพื่อที่จะอะไรลูก อ่า เพื่อที่จะให้ร่างกายนะคะเจริญเติบโตแล้วก็สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ในแต่ละวันเนาะ อันนี้นะคะก็คือตัวอย่างนะคะ อ่า สิ่งแวดล้อมนะคะ ทางธรรมชาติที่เป็นสิ่งมีชีวิตนั่นเอง อ่า ไม่ใช่แค่มนุษย์นะลูกนะ อาจจะมีพวกสัตว์นะคะ สัตว์ต่างๆนะคะ ก็ล้วนเป็นสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาตินะคะ ที่เป็นสิ่งมีชีวิตนั่นเอง ต่อมาค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติที่เป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ เขาบอกว่าเป็นสิ่งที่ไม่สามารถเจริญเติบโตได้นะคะ กินอาหารก็ไม่ได้ กินน้ำก็ไม่ได้นะคะ และถ้าไม่ดูแลรักษาเนี่ยก็อาจจะผุสลายหรือว่าเสื่อมโทรมได้นั่นเอง คุณนายยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะ เด็กๆสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติที่เป็นสิ่งไม่มีชีวิตเนี่ย ก็เช่นอะไรลูก ก็เช่นอาคารนะคะ บ้านเรือนของเราต่างๆนะคะ ถ้าเราไม่ดูแลเขานะคะ ปล่อยให้เขาผุพังนะคะ ตามกาลเวลาเนี่ย นักเรียนไม่ซ่อมแซมเขาเนี่ย เขาก็จะอาจเสื่อมโทรมนะคะ หรือว่าพังได้นั่นเองเนาะ อันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะ สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติที่เป็นสิ่งไม่มีชีวิตนั่นเองนะคะ นี่ก็คือตัวอย่างนะลูกนะ ระหว่างสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติที่เป็นสิ่งมีชีวิต แล้วก็สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติที่เป็นสิ่งไม่มีชีวิตนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะเด็กๆให้เด็กๆเปิดหนังสือนะคะ ไปที่หน้า เก้าสิบสอง ต่อเลยค่ะ สำหรับในหน้าที่ เก้าสิบสอง นะคะ เขาก็จะมีรูปภาพมาให้เด็กๆเห็นไหมคะ ก็จะเป็นรูปภาพนะคะ ยกตัวอย่างสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาตินะคะ ที่เป็นสิ่งที่ ไม่มีชีวิตนะคะ แล้วก็สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติที่เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ เหมือนที่คุณแนทอธิบายในหน้าที่ เก้าสิบเอ็ด ไปเมื่อกี้นะคะ อ่ะเด็กๆดูค่ะ สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวอันดับแรกเลยนะคะ เราจะมาดูสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติที่เป็นสิ่งไม่มีชีวิตกันก่อนนะคะ คุณแนทยกตัวอย่างค่ะ เช่น ก้อนเมฆนะคะ ก้อนเมฆก็เป็นสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ แต่ว่าเขาไม่มีชีวิตนะคะ ดวงอาทิตย์ค่ะ ดวงจันทร์นะคะ อ่ารวมไปถึงก้อนหินนะคะ แหล่งน้ำต่างๆนะคะ ก็ล้วนเป็นสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาตินะคะ แต่พวกเขาเหล่านี้ไม่มีชีวิตนะลูกนะ เด็กๆทราบไหมคะ ถึงสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาตินะคะ ที่เป็นสิ่งไม่มีชีวิตเนี่ย แต่ว่าพวกเขาเหล่านี้นะคะ ยังสามารถทำประโยชน์นะคะ ให้กับมนุษย์มากมายหลายอย่างเลยใช่ไหมลูก ถ้าไม่มีดวงจันทร์นะคะ อ่า มนุษย์เนี่ยก็ไม่สามารถมองเห็นในช่วงเวลากลางคืนได้เนาะ ถ้าไม่มีดวงอาทิตย์นะคะ โลกของเราเนี่ยก็จะไม่มีแสงสว่างเลยนะคะ แล้วก็จะไม่ได้รับความอบอุ่นนะคะ จากแสงอาทิตย์เนาะ ฉะนั้นนะคะ ดวงอาทิตย์เนี่ยมีประโยชน์ต่อมนุษย์มากมายหลายอย่างเลยนะคะ เด็กๆ ฉะนั้นนะคะ ถ้าโลกเราขาดดวงอาทิตย์ไปได้ไหมลูก ไม่ได้เลยนะคะ ถ้าไม่มีดวงอาทิตย์ในโลกนี้นะคะ โลกนี้ก็จะไม่มีแสงสว่างเลย นักเรียนก็ไม่สามารถนะคะ ดำเนินชีวิตประจำวันนะคะ ได้อย่างสมบูรณ์นั่นเองนะคะ อ่ะ รวมไปถึงก้อนเมฆนะคะ หรือว่าแหล่งน้ำต่างๆเนาะ ซึ่งแหล่งน้ำต่างๆนะคะ ก็มีประโยชน์กับมนุษย์มากๆเลยนะคะ เพราะว่ามนุษย์เนี่ยใช้น้ำนะคะ ในการอุปโภคบริโภคหลายๆอย่างเลยนะคะ เด็กๆ ฉะนั้นในโลกเราเนี้ยนะคะ ถ้าไม่มีแหล่งกักเก็บน้ำเนี่ย ก็จะไม่มีอะไรลูก ก็จะไม่มีน้ำนะคะ ในการอุปโภคหรือบริโภคหรือว่าการหรือว่าใช้ในชีวิตประจำวันของเรานั่นเอง อ่าเด็กๆคะ ส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นรูปภาพตัวอย่างนะคะ สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติที่เป็นสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะได้แก่มนุษย์นะคะ สัตว์หรือว่าต้นไม้นั่นเองค่ะเด็กๆ ซึ่งต้นไม้นะคะ ก็เป็นสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาตินะคะ ที่เป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าต้นไม้เนี่ยนะคะ เขาต้องการความดูแลนะคะ นั่นก็คือเขาต้องอะไรลูก ต้องได้รับแร่ธาตุนะคะ หรือว่าน้ำในการเจริญเติบโตนั่นเองนะคะ ดังนั้นเขาจึงบอกว่าต้นไม้นะคะ เป็นสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติที่เป็นสิ่งมีชีวิตด้วยนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะในหน้า เก้าสิบสาม นะคะเด็กๆ ซึ่งในหน้า เก้าสิบสาม นะคะ สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ อ่ะ หลังจากที่เรานะคะได้รู้ถึงความหมายสิ่งแวดล้อมนะคะ ที่เกิดขึ้นเองตามตามธรรมชาติไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ในหัวข้อ หนึ่งจุดสอง นะคะ นั่นก็คือ สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองนะคะ เขาบอกว่าสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ หมายถึงสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมานะคะ หรือว่าดัดแปลง เปลี่ยนสภาพนะคะ โดยอาศัยสิ่งที่มีอยู่ในธรรมชาตินั่นเอง อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูภาพตัวอย่างกันนะคะ ซึ่งเป็นภาพตัวอย่างสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ก็จะได้แก่อะไรลูก บ้านนะคะ ทำไมเขาถึงบอกว่าสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเนี่ยดัดแปลงนะคะ หรือว่าเปลี่ยนสภาพนะคะ จากสิ่งที่มีอยู่ในแล้วในธรรมชาติเพราะอะไรลูก เช่นบ้านนะคะ สิ่งที่มีอยู่แล้วนะคะ ในธรรมชาติของเขาเนี่ย นั่นก็คือพวกไม้ใช่ไหมลูก มนุษย์นะคะก็เลยคิดค้นดัดแปลงนะคะ ไม้นะคะ ในการนำมาสร้างบ้านใช่ไหมลูก ไม่ใช่แค่ไม้นะคะ ยังมีดินมีหินนะคะ ในการเอามาก่อสร้างบ้านนะคะ อันนี้ก็คืออ่ะความคิดของมนุษย์เนาะในการเปลี่ยนแปลงนะคะ ดัดแปลงที่อยู่อาศัยนั่นเอง ต่อมาค่ะ อ่ะสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นชิ้นต่อมานะคะ นั่นก็คือเครื่องบินนั่นเอง ทำไมมนุษย์ถึงคิดค้นการสร้างเครื่องบินขึ้นมาเพราะอะไรลูก เพราะว่าจะได้อะไรคะ จะได้เดินทางสะดวกใช่ไหมคะ มีการคมนาคมที่สะดวกมากขึ้นนะคะ เพราะว่าการที่เราเนี่ยใช้รถยนต์นะคะ ตามท้องถนนเนาะ บางครั้งนะคะ เวลาที่เราเดินทางไกลเนี่ยอาจจะไม่สะดวกมากเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ใช้ระยะเวลาการเดินทางที่นานมากเลยนะคะ ดังนั้นนะคะ มนุษย์เนี่ยจึงคิดค้นเครื่องบินขึ้นมาเพื่ออะไรคะ ตอบสนองความต้องการของตนเองนะคะ นั่นก็คือความสะดวกสบายในการเดินทางนั่นเองนะคะ ซึ่งเครื่องบินของเราเนี่ยก็จะอะไรลูก เป็นพาหนะใช่ไหมคะ ที่ใช้ในการคมนาคมบนอากาศนะคะ ซึ่งจะไม่มีรถติดเลย ฉะนั้นเวลานักเรียนเดินทางไกลข้ามจังหวัดอย่างเงี้ย เวลานักเรียน อ่ะเดินทางด้วยเครื่องบินนะคะ นักเรียนก็จะสังเกตเห็นว่า เวลาเราจะเดินทางได้เร็วขึ้นนะคะ ใช้ระยะเวลาที่น้อยลงนะคะ นี่ก็คืออ่ะสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเนาะ ต่อมานะคะ ถนนนะคะ ถนนเนี่ยก็ถือเป็นอ่ะสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเพื่อตอบสนองนะคะ ความสะดวกสบายของตนเองนะคะ ในสมัยก่อนนะลูกนะยังไม่มีถนนนะคะ ซึ่งอ่ะคนในสมัยก่อนเนี่ยจะใช้ การคมนาคมทางน้ำนะคะ เป็นหลัก ซึ่งให้เวลาเราเดินทางไปไหนเนี่ยก็ไม่สะดวกนะคะ แล้วก็ใช้เวลายาวนานด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยมนุษย์นะคะจึงคิดค้นการสร้างถนนขึ้นมาเนาะ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยแล้วก็ทุกๆคนนะคะ เดินทางได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็คิดค้นพาหนะขึ้นมานะคะ นั่นก็คือรถยนต์ไว้วิ่งบนท้องถนนนั่นเอง เห็นไหมคะ อ่ะต่อมานะคะ โทรศัพท์เคลื่อนที่ค่ะ หรือว่าเราเรียกว่ามือถือนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งแวดล้อมนะคะ ที่มนุษย์สร้างขึ้นมานะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ตนเองเช่นเดียวกันนะคะเด็กๆ อันนี้นะคะ อำนวยความสะดวกในด้านใดลูก ในด้านการติดต่อสื่อสารนั่นเองใช่ไหมคะ เพราะว่าในสมัยก่อนนะคะ ยังไม่มีโทรศัพท์เคลื่อนที่เนาะ แล้วก็โทรศัพท์มือถือเนี่ยทำให้การติดต่อสื่อสารนะคะ ไม่สะดวกเนาะ สมัยก่อนนะคะ จะใช้การติดต่อสื่อสารโดยการเขียนจดหมายหากันนะคะ หรือว่าการโทรเลขนั่นเองเนาะ ซึ่งระยะเวลาในการติดต่อนะคะ ก็จะยาวนานมากๆเลยนะคะ เผื่อว่ามีเหตุการณ์ที่สำคัญนะคะ เราก็ไม่สามารถรับรู้ได้เนาะในสมัยก่อนนะคะ ต่อมาค่ะ เสื้อผ้านะคะ แล้วก็เครื่องแต่งกายเนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งแวดล้อมนะคะ ที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ของตนเองโดยเฉพาะเลยนะคะ เด็กๆ เพราะว่าถ้าในสมัยนี้เราไม่มีเสื้อผ้าหรือว่าเครื่องแต่งกายนะคะ เราก็จะไม่มีอะไรปกปิดนะคะ ร่างกายของเราเลยนะคะ ซึ่งคนในสมัยก่อนเนี่ยนักเรียนมนุษย์ยุคหินนะคะ เขายังไม่รู้จักนะคะ การประดิษฐ์หรือว่าดัดแปลงเสื้อผ้าหรือว่าเครื่องแต่งกายเขาเนาะ ซึ่งคนในมนุษย์ยุคหินเนี่ยก็อาจจะแต่งกายโดยการที่เอาใบไม้นะคะ มาปกปิดแค่จุดสำคัญเท่านั้นนะลูกนะนะคะ พอมาในสมัยปัจจุบันนะคะ มนุษย์ก็เริ่มมีการคิดค้นขึ้นเนาะ เพื่อให้ตัวเองเนี่ยมีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยการดัดแปลงนะคะ ผ้านะคะ มาตัดเย็บเป็นเสื้อผ้านะคะ เอาหนังนะคะ หนังสัตว์นะคะ มาดัดแปลงเป็น เครื่องแต่งกายนะคะ โดยการปกปิดร่างกายให้มิดชิดนั่นเองนะคะ นี่ก็คือตัวอย่างทั้งหมดนะลูกนะ ของสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นมานั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะเด็กๆในหน้า เก้าสิบสี่ นะคะ หลังจากที่เรานะคะได้เรียนรู้ในหัวข้อที่หนึ่งในเรื่องสิ่งแวดล้อมกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาขึ้นกันในหัวข้อที่สองนะคะ นั่นก็คือความสำคัญของสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ อ่ะ เขาบอกว่าการดำเนินชีวิตของมนุษย์นะคะ จำเป็นต้องพึ่งพาแล้วก็ใช้ประโยชน์จากสิ่งแวดล้อมอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ซึ่งสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็จะมีความสำคัญต่อมนุษย์นะคะ ต่างๆดังนี้เลย อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูหัวข้อย่อยกันก่อนนะคะ หัวข้อ สองจุดหนึ่ง นะคะ ความสำคัญของสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติที่มีผลต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์นะคะ เขาบอกว่ามนุษย์เนี่ยใช้ประโยชน์จากสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาตินะคะ ในการดำรงชีวิตเช่น เรานำไม้นะคะ มาสร้างเป็นที่อยู่อาศัยเนาะ อาศัยแสงสว่างจากดวงอาทิตย์นะคะ เพื่อช่วยในการมองเห็น รวมไปถึงอาศัยต้นไม้นะคะ เพื่อให้ความร่มรื่นเนาะ เหมือนที่คุณนายยกตัวอย่างไปนะคะ เมื่อตอนต้นแล้วนะคะ รวมไปถึงการนำน้ำนะคะ มาใช้อุปโภคบริโภคนั่นเอง อ่าเด็กๆคะ ในแหล่งน้ำนะคะ นอกจากจะมีประโยชน์ต่อมนุษย์แล้วนะคะ ในแหล่งน้ำเนี่ยก็ยังมีประโยชน์นะคะ ต่อสัตว์น้ำนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งอาศัยที่สำคัญของเขาเลยนะคะ สัตว์น้ำนะคะ ก็ยังมาให้ประโยชน์แก่มนุษย์อีก นั่นก็คือเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญของมนุษย์เลยนะคะ นอกจากนี้มนุษย์ก็ยังใช้ธรรมชาติเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ไม่ว่าจะเป็น สถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ที่เป็นภูเขา เป็นป่าไม้ เป็นแหล่งน้ำนะคะ เพราะว่าสถานที่ท่องเที่ยวเหล่านี้นะคะ ล้วนมีอากาศที่บริสุทธิ์นะคะ มีอุณหภูมิที่เย็นสบาย ล้วนเป็นธรรมชาติที่เหมาะสำหรับการท่องเที่ยวของเรานั่นเองนะคะ คุณอาเชื่อว่าเด็กๆหลายๆคนเนี่ยก็ชอบไปท่องเที่ยวนะคะ ตามภูเขา ตามป่าไม้นะคะ ตามสถานที่ต่างๆเนาะ เพราะว่าทุกคนนะคะต้องการออกซิเจนให้แก่ร่างกายของเรา เพราะว่าอ่าสิ่งแวดล้อมอ่าตรงนี้นะคะ เด็กๆที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีอากาศที่บริสุทธิ์นะคะ แล้วก็สดชื่นเนาะ ไม่มีอันตรายนะคะ ต่อร่างกายของเราเลย ต่อมาค่ะในหน้า เก้าสิบห้า นะคะ อ่ะ เดี๋ยวนักเรียนดูในรูปภาพแรกนะคะ อ่ะ มนุษย์นะคะ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์เพื่อตากอาหารให้แห้งนะคะ นี่ก็คือเขายกตัวอย่างนะคะ ประโยชน์นะคะ ที่มนุษย์ได้จากสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาตินั่นเองนะคะ นี่ก็คือมนุษย์นะคะ ได้ประโยชน์จากแสงอาทิตย์นะคะ ซึ่งแสงอาทิตย์เนี่ยให้ประโยชน์มากมายแก่มนุษย์เลยนะคะ เด็กๆไม่ว่าจะเป็นด้านการมองเห็นนะคะ ในโลกของเราเนี่ยถ้าไม่มีแสงอาทิตย์ก็จะมองไม่เห็นนะคะ แล้วก็ยังใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์นะคะ เพื่อตากอาหารให้แห้งได้อีกนะคะ เด็กๆ ไม่ใช่แค่นี้นะลูกเรายังสามารถนำแสงอาทิตย์นะคะ มาสร้างเป็นพลังงานโซลาร์เซลล์ก็ได้นะคะ ใช้ในการไฟฟ้าของเราเนาะ ต่อมานะคะ มนุษย์นะคะ นำสภาพแวดล้อมที่สวยงามนะคะ มาเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจนั่นเองนะคะ เหมือนที่คุณแนทบอกเนาะ ว่า อ่ามนุษย์ของเรานะคะ ล้วนนะคะ ต้องการไปท่องเที่ยวนะคะ แหล่งสภาพแวดล้อมที่สวยงามเนาะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตก เป็นภูเขานะคะ ที่เหล่านี้นะคะ ล้วนมีอากาศที่บริสุทธิ์นั่นเอง ต่อมาค่ะ ในหัวข้อ สองจุดสอง นะคะ ความสำคัญของสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ที่มีผลต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์ เขาบอกว่าสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ล้วนมีจุดประสงค์เพื่อตอบสนองความต้องการ สร้างความปลอดภัยและก็อำนวยความสะดวกสบายในการดำเนินชีวิตของตัวเองนะคะ ซึ่งคุณแอดก็ได้อธิบายเด็กๆกันไปแล้วเนาะว่าสิ่งต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถนนเป็นรถยนต์ เป็นเครื่องบิน เป็นที่อยู่อาศัยนะคะ มนุษย์นะคะล้วนสร้างขึ้นมาเพื่อมีจุดประสงค์นะคะ ให้ตัวเองเนี่ยสะดวกสบายนะคะ ในการดำเนินชีวิตประจำวันนั่นเองอ่ะเด็กๆเห็นในรูปภาพไหมคะ รูปภาพตัวอย่างนะคะโอ้เห็นไหมคะ มีรถไฟฟ้าด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะคะ ที่มนุษย์คิดค้นขึ้นมาเนาะ เพื่ออำนวยความสะดวกนะคะ ในการคมนาคมให้ตนเองนั่นเอง เห็นไหมคะ สัญญาณไฟจราจรและทางม้าลายนะคะ เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อทำให้การเดินทางสัญจรนะคะ มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะเด็กๆ รถไฟฟ้ารถยนต์นะคะ ก็ช่วยในการอำนวยความสะดวกในการเดินทางนะคะ ถ้าใครที่ต้องการเดินทางด้วยความรวดเร็วหน่อยเราเราก็อาจจะเดินทางด้วยรถไฟฟ้าเนาะ เพราะว่ารถไฟฟ้านะคะ อาจจะมีการเคลื่อนที่นะคะรวดเร็วเนาะกว่ารถยนต์นะคะ เพราะว่าบนถนนเนี่ยนะคะ มนุษย์ทุกคนเนี่ยมีรถยนต์นะคะ มากมายหลายคันเลยนะคะ ดังนั้นจึงทำให้เกิดเป็นรถติดนะคะ การเดินทางทางถนนเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ ดังนั้นเขาก็จึงคิดค้นนะคะ เครื่องบินรถไฟฟ้าความเร็วสูงขึ้นมานั่นเองค่ะเด็กๆอ่าตัวอย่างสุดท้ายนะคะก็จะเป็นโทรศัพท์เคลื่อนที่นะคะทำให้เราติดต่อสื่อสารนะคะ เป็นไปได้อย่างสะดวกแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ต่อมาค่ะเด็กๆในหน้า เก้าสิบหก นะคะ ซึ่งก็จะเป็นหน้าสุดท้ายเนาะของเนื้อหานะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองของเรานะคะ อ่านักเรียนดูภาพแรกนะคะ เป็นภาพมนุษย์นะคะกำลังอะไรลูก ต่อเรือนะคะ เพื่อใช้ในการเดินทางทางน้ำนะคะ การคมนาคมนะคะ ทางน้ำโดยเรือเนี่ยนักเรียนก็ถือว่าเป็นการเดินทางนะคะ นักเรียนอีกอย่างหนึ่งเนาะเพื่ออำนวยความสะดวกของเรานะคะ ซึ่งการเดินทางนะคะ หรือว่าการโดยสารทางเรือเนี่ยก็ทำให้นักเรียนเห็นวิวทิวทัศน์นะคะที่สวยงามนะคะ ซึ่งการเดินทางโดยเรือเนี่ยคนในสมัยก่อนนะคะ จะนิยมนะลูกนะ เพราะว่าในสมัยก่อนนะคะ มนุษย์ยังไม่รู้จักการสร้างถนนเนาะนะคะ ต่อมาค่ะ มนุษย์นะคะสร้างโรงเรียนเพื่อใช้เป็นสถานศึกษาเล่าเรียนนะคะ นี่ก็คือตัวอย่างนะคะ สิ่งแวดล้อมในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาคารสถานที่นะคะ พาหนะหรือว่าสิ่งของต่างๆนะคะ ที่อำนวยความสะดวกของเราเนาะ อ่ะเด็กๆคะเขาบอกว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆนะคะที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตนะคะ การไม่ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมหรือว่าการใช้อย่างฟุ่มเฟือยเนี่ยก็จะทำให้สิ่งแวดล้อมของเรานะคะมีการเสื่อมโทรมลงค่ะแล้วก็ส่งผลกระทบนะคะต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์เช่นอะไรลูกเช่นการที่มนุษย์นะคะปล่อยควันเสียจากรถยนต์นะคะก็อาจจะส่งผลทำให้เกิดมลพิษทางอากาศนะคะอีกอย่างหนึ่งที่คุณนายยกตัวอย่างนะคะก็จะเป็นการทิ้งขยะลงในแหล่งน้ำนะคะเด็กๆก็จะทำให้เกิดน้ำเน่าเสียนะคะมนุษย์ก็จะไม่สามารถใช้ประโยชน์นะคะจากแหล่งน้ำในการอุปโภคหรือว่าบริโภคได้ต่อไปนั่นเองถ้าเราไม่รู้จักดูแลรักษาช่วยกันนะคะ ดังนั้นใครเด็กเขาจึงบอกว่า เรานะคะจึงจำเป็นต้องช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะให้อยู่ในสภาพที่ดีขึ้นเช่นการปลูกต้นไม้นะคะการดูแลรักษาแหล่งน้ำนะคะเพื่อที่จะไม่ให้ สภาพแวดล้อมเหล่านี้นะคะเกิดการเสื่อมโทรมแล้วก็การสูญหายไปนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะหลังจากที่เรานะคะได้เรียนรู้เนื้อหาในหน่วยการเรียนรู้ที่สองกันไปแล้วนะคะ ในหน้าเก้าสิบเจ็ดนะคะเดี๋ยวเราจะมาสรุปสาระสำคัญนะคะของหน่วยการเรียนรู้ที่สองกันเนาะ อ่าซึ่งสาระสำคัญนะคะของหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะนั่นก็คือสิ่งแวดล้อมระหว่างบ้านกับโรงเรียนนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะมาสรุปนะคะในหัวข้อแรกกันก่อนนั่นก็คือในหัวข้อสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะคะเด็กๆสิ่งแวดล้อมนะคะคือสิ่งที่อยู่รอบตัวเราเนาะมีทั้งสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแล้วก็สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะนี่ก็คือสรุปใจความง่ายๆเลยนะคะเด็กๆต่อมาค่ะในหัวข้อที่สองนะคะความสำคัญของสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ เขาบอกว่าสิ่งแวดล้อมนะคะล้วนมีความเกี่ยวข้องและก็สัมพันธ์กันซึ่งมนุษย์เนี่ยนะคะต้องพึ่งพาอาศัยสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติในการดำรงชีวิตแล้วก็อาศัยสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะเพื่ออำนวยความสะดวกนั่นเองค่ะเด็กๆนี่ก็คือสรุปสาระสำคัญนะคะของสองหัวข้อใหญ่เนาะในหน่วยการเรียนรู้ที่สองกันในวันนี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆหลังจากที่เรานะคะได้เรียนรู้เนื้อหาในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะในเรื่องสิ่งแวดล้อมระหว่างบ้านกับโรงเรียนกันไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองทำแบบฝึกหัดนะคะอ่ะเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วนะคะหยิบแบบฝึกหัดวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมขึ้นมากันได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเด็กๆให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า อ่ะเปิดไปที่หน้า เก้าสิบสี่ นะคะเด็กๆ ซึ่งในหน้า เก้าสิบสี่ นะคะ ก็จะเป็นแบบฝึกหัดนะคะ ในหัวข้อเรื่องสิ่งแวดล้อมนะคะ ระหว่างบ้านกับโรงเรียนนั่นเองนะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด สอง ข้อย่อยนะคะ นั่นก็คือข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วก็ข้อ หนึ่งจุดสอง นั่นเองค่ะเด็กๆ ซึ่งโจทย์เขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะ สังเกตภาพและจำแนกสิ่งที่เป็นธรรมชาติกับสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นลงในแผนภาพความคิดนะคะ ซึ่งในข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยก็จะเป็นภาพอะไรลูก ภาพเรือนะคะ ก็จะมีสิ่งแวดล้อมรอบข้างไม่ว่าจะเป็นต้นไม้นะคะ เป็นที่อยู่อาศัย เป็นท้องฟ้านะคะ เป็นดินหรือว่าเป็นแหล่งน้ำนั่นเองนะคะ ส่วนในภาพ หนึ่งจุดสอง นะคะ ก็จะมีภาพตึกนะคะที่สูง มีสะพาน มีเรือ แล้วก็มีแม่น้ำนั่นเองนะคะ ซึ่งเขาจะให้เด็กนะคะ แยกนะคะ ระหว่างสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติว่ามีอะไรบ้างในแต่ละภาพนะคะ แล้วก็สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ มีอะไรบ้างแต่ละภาพเนาะ เดี๋ยวคุณแนทนะคะ จะลองให้เด็กๆนะคะทำแบบฝึกหัดนะคะ ด้วยตัวของเด็กๆเอง เด็กๆทำกันได้ไหมคะ เดี๋ยวถ้าทำไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะมาทำไปพร้อมๆกับคุณแนทเลยนะคะ อ่ะนักเรียนดูนะคะ สังเกตที่ภาพแรกนะคะ ในภาพ หนึ่งจุดหนึ่ง นะลูกนะ ก็จะมีภาพบ้านนะคะ ที่อยู่อาศัยของคนเห็นไหมลูก มีเรือนะคะ แล้วก็มีต้นไม้ มีแหล่งน้ำ มีท้องฟ้านะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาแยกกันนะคะ ทีละประเภทเนาะ อ่ะนักเรียนดูที่ประเภทสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติก่อนนะคะ ง่ายๆเลยอันดับแรกอะไรลูก ต้นไม้นะคะ นักเรียนก็เขียนไปเลยต้นไม้ มีดินไหมคะ ตรงที่อยู่อาศัยที่ตั้งอยู่ตรงนี้ อ่ะมีดินนะคะ มีทะเลนะคะ หรือว่าแหล่งน้ำตรงนี้แหละนะคะ ที่เขาใช้ในการดำรงชีวิตนะคะ คุณแนทว่าหมู่บ้านตรงนี้นะคะ น่าจะเป็นหมู่บ้านที่เป็นชาวประมงเนาะ เพราะว่ามีเรือนะคะ ที่เอาไว้หาปลานะคะ ดังนั้นนะคะ สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติเนี่ยก็จะมีต้นไม้นะคะ มีดิน มีทะเลนะคะ หรือว่าแหล่งน้ำตรงนี้เนาะ รวมไปถึงท้องฟ้าในภาพนั่นเองนะคะ เด็กๆก็เอามาเขียนลงได้เลยนะคะ ด้านล่างนะคะ สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นลูกคืออะไรคะ เรือนะคะ บ้านเรือนนั่นเอง นักเรียนก็เอามาเติมเลย แค่นี้นะคะ ไม่ได้ยากเลย ต่อมาค่ะ ในข้อ หนึ่งจุดสอง นะคะ ก็จะเป็นภาพตึกสูงเนาะ มีสะพานนะคะ มีเรือ มีแม่น้ำนะคะ ที่ใช้ในการสัญจรทางน้ำนะคะ มีต้นไม้ มีอะไรอีกลูก ท้องฟ้านะคะ นักเรียนอาจจะตอบนอกเหนือนะคะ จากคุณแอดก็ได้นะคะ อาจจะมีการตอบเพิ่มเติมเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาตินะคะ ก็จะมีแม่น้ำนะคะ หรือว่าแหล่งน้ำตรงนี้ นักเรียนก็เอามาเติมเลย มีต้นไม้นะคะ ใครจะเขียนท้องฟ้านะคะ เพิ่มขึ้นไปก็ได้นะคะ อันนี้ไม่ผิดนะลูกนะ ต่อมาค่ะ สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ก็จะได้แก่ตึกนะคะ สะพาน เรือนะคะ เป็นต้นเนาะนะคะ นี่ก็คือการแยกนะคะ ระหว่างสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ แล้วก็สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กแบบฝึกหัดของเรานะคะ ไม่ได้ยากเลยนะลูกนะ ดังนั้นนะคะ นักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะคะ แล้วก็ให้ผู้ปกครองนะคะ ถ่ายรูปนะคะ ส่งมาที่ไลน์ครูประจำชั้นได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเด็กๆ ก็หมดเวลาในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวไว้มาพบกับคุณแนทใหม่นะคะ ในครั้งหน้านะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ คุณแนทก็ต้องขอลาเด็กๆไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ